สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ประจำวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของ Set Index กันก่อน Set Index เองวันนี้ครับ ก็เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามจุดสองแปด จุด หรือบวกไป สามจุดสามหก จุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โดยภาพรวมในส่วนของ Set Index เองก็ยังคงเป็นภาพของการค่อยๆไต่ไต่ไต่นะครับ ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วสิ่งที่เห็นในตอนนี้เนี่ยก็คือ Set Index เองก็สามารถปิดนะครับ ปิดเหนือนะครับ ตัวของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน ได้อย่างต่อเนื่องนะ สามารถยืนได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ รอบที่แล้วเนี่ย rebound ขึ้นมานะครับ แล้วก็ติดนะ ตรงเส้นแถวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ รอบนี้ยืนได้นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ดีขึ้น แต่อย่างไรแล้วก็ตามเนี่ย เราค่อนข้างที่กังวลอยู่พอสมควรว่าการที่ปิดยืนเหนือเส้น ยี่สิบ วันได้แล้วเนี่ย แต่มันสามารถจะผ่านนะในส่วนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันได้หรือเปล่านะครับ ตรงแถว หนึ่งสามสามหนึ่ง อันนี้คือแนวต้านนะฮะ แนวต้านเรานะที่เราให้ไว้นะ หนึ่งสามสามหนึ่ง ถึง หนึ่งสามสามศูนย์ ซึ่งเคยเป็นแนวรับเดิมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อนะครับ เรามองว่าเนี่ยเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งนะครับ ในรอบนี้นะ หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามสามหนึ่ง หากผ่านไปได้ไปเจอกันอีกทีนึงเลย แถว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มในส่วนของ Set Index นะ เรายังมองว่าค่อยๆไต่ขึ้นไปอยู่นะครับ แต่แถว หนึ่งสามสามศูนย์ อันนี้คือต้านแรกที่ต้องระมัดระวังนะครับ โดยนะเรามองแนวรับสำคัญของเซตในรอบนี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ จุดนะครับ แถวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Set Index หากมาดูในส่วนของ เอส ห้าสิบ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอส ห้าสิบ ที เอฟ เอ็กซ์ วันนี้เนี่ยก็ยังเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในท้ายที่สุดวันนี้ก็ปิดไปนะฮะที่ แปดร้อยสิบสามจุดเจ็ด จุดนะครับ ก็บวกไป สองจุดเจ็ด จุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ที เอฟ เอ็กซ์ ซึ่งนะครับราคาก็ยังสามารถยืนเหนือนะครับ ในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับ ได้อย่างแข็งแกร่งนะ นี่เป็นภาพ อ่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะ นี่เป็นภาพ time frame สามสิบ นาทีนะครับ ก็โดยภาพรวมแล้วนะครับ มันเป็นภาพของการค่อยๆไต่ไต่ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วที่ผ่านมาเท่าที่สังเกตเนี่ย จะเห็นว่าราคาไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะ บวกกับเวลาขึ้นไปเนี่ยนะครับ พอชนตัวระดับ หนึ่ง เอส ดี ของ Regression Trend เนี่ย มักจะเกิดการย่อลงมา ดังนั้นนะ เราก็มองว่า เอส ห้าสิบ ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ก็ยังเป็นภาพของการเปิดรองนะ เมื่อราคาย่อลงมาแถวโซนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็คือแถวโซน แปดหนึ่งสอง โดยนะ โดยหวัง ที พี เนี่ย Take Profit นะครับ ถ้าเรามองเป็น Up Trend มันต้องมี New High อ่ะ คือ แปดหนึ่งห้า และจริงๆแล้วต้องเป็นแถวโซนแบบ หนึ่ง เอส ดี ของ Regression Trend ก็คือ แปดหนึ่งแปด นะครับ เปิด long ไม่ย่อนะครับแถวแปดถึงสอง ที พี แปดถึงห้า แปดถึงแปด นะครับ stop loss นะครับก็อาจจะใช้ตรงเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เป็นจุด stop loss ได้นะครับคือ แปดถึงศูนย์ ดังนั้นโดยภาพรวมของ เอส ห้าสิบ ที เอฟ เอ็กซ์ และ เซ็ต เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูสดใสอยู่พอสมควรนะครับยังเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะ ขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะในการเทรดอยู่พอสมควร ในส่วนของ จี โอ เนี่ย หรือทองคำเราก็จะเห็นว่า สำหรับทองคำนะครับในภาพระยะสั้นเนี่ย ก็มีการเบรกขึ้นมานะมีการเบรกขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับเบรกตัวของ pattern สามเหลี่ยมขึ้นมาอันนี้เป็น pattern ที่ผมตีขึ้นมาตอนรอบเช้าเนาะให้เห็นกันซึ่งตอนนี้ก็เบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย pattern สามเหลี่ยมเนี่ยถามว่าเออเขาจะวัดเป้ากันยังไงก็ดูดูตรงเนี้ย นะเห็นว่าตรงนี้มันห่างกันสักประมาณสักสามสิบห้าจุด ดังนั้นจังหวะเบรกเนี่ยก็ต้องหวังเบรกบวกขึ้นไปสามสิบห้าจุดเหมือนกัน ซึ่ง ตรงจุดเบรกขึ้นไปสามสิบห้าจุดจะเป็นเป้าที่เท่าไหร่ เอ๊ะแป๊บนึงเอาใหม่ สามสิบห้าอ่ะประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะครับอันนั้นคือเป้า ของรอบนี้ นะครับแต่จริงๆแล้วก่อนที่จะขึ้นไปถึงจุดนั้นนะครับก็จะเห็นเป้าที่เป็น ไฮเดิมก่อน นะครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับเหรียญ ดังนั้นสำหรับ จี โอ เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นต่อนะครับโดยมีเป้า สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับกับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับก็เป็นเป้าจากไฮเดิมนะหรือตรง all time high เลย กับในส่วนของเป้าที่ หาจาก ascending triangle นะครับที่ตีไปเมื่อกี้ แนวรับเนี่ยเรามองแถวโซน สองพันสี่ร้อยห้า เหรียญนะตอนนี้ขึ้นมาแถวโซน สองพันสี่ร้อยสิบห้า เหรียญแล้วเนี่ยบวกกับราคาที่มันห่างกับตัวของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยมันเป็นภาพที่สะท้อนว่าที่ผ่านมาขึ้นมาค่อนข้างเร็วและแรงมาก จนค่อนข้างที่ไม่ค่อยอยากไล่อ่ะ ค่อนข้างที่อยากจะรอให้มันย่อมาหน่อยนะครับแล้วค่อยหาจังหวะลองมากกว่า ไปเข้านะลองอยู่แถวตรงเนี้ยนะซึ่งเป็นจุดที่มันห่างกับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยมันบ่งชี้ว่าเราแบบค่อนข้างที่เข้าช้าไป ดังนั้นถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะรอย่อแล้วค่อยๆเปิดลอง แล้วก็หวัง ที พี แถวแนวต้านที่บอกไปเมื่อกี้ นะ stop loss นะครับอาจจะใช้ตรงแถวโซนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับก็คือแถวโซน สองพันสี่ร้อย เหรียญได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะอัปเดตมุมมองทั้งเซ็ต เอส ห้าสิบ แล้วก็ทองคำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมาดูในส่วนของหุ้นรายตัว หุ้นรายตัวผมก็จะมาดู ตัวแรกก่อนนะครับ เป็นในส่วนของ เอ ดับเบิลยู ซี เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ย ก็ ที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มมีภาพที่ดูดีขึ้นนะเซ็ตบวกนะครับ เอ ดับเบิลยู ซี ก็บวกได้ นะอันนี้ก็เริ่มฟื้นตามตลาดไป แต่วันนี้ก็เริ่มนิ่งๆแล้วนะเออวันนี้เริ่มนิ่งๆแล้วนะครับบวกกับถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ในจังหวะที่ฟื้นตัวมาในรอบนี้ของ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ย เอ่อมันก็ยังไม่ได้ทำเอ่อสัญญาณนะ bullish divergence ซึ่งการที่ยังไม่ได้ทำสัญญาณ bullish divergence เนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาพหนึ่งที่บ่งชี้ถึงการว่าแบบ เอ่อ มันยังไม่กลับตัวดีอะนะครับ คือหุ้นที่มันจะกลับตัวได้ดีๆเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะ ไปเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะกลับตัวเนี่ย มันจะมีสัญญาณ bullish divergence ก่อนนะครับ แต่ตัวของ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ย ไม่มี ไม่มี อืม นะครับ จะมีแต่รูปแบบที่ว่า เอ้ย แถวโซน สามจุดสาม หก สามจุดสามแปด เนี่ย เป็นโซนที่มักไม่หลุด อ่า เนี่ยใช่ แล้วรอบก่อนเนี่ย พอขึ้นมา test แถว สามจุดสามหก เสร็จเนี่ย ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดภาพที่แบบว่า เอ่อ มีการฟื้นตัวนะครับ เข้าหาเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งกว่าจะผ่านเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้เนี่ย เหนื่อยนะ เทสสองรอบ แล้วค่อยผ่านได้รอบสาม ตอนนี้นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยกำลังเป็นภาพแบบเดียวกับรอบก่อน คือกำลังไต่นะครับ แล้วก็กำลังลุ้น test นะครับ แนวต้านแถวเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ คือ สามจุดเจ็ดสาม สามจุดเจ็ดสี่ นั่นแหละนะครับ ถ้าตามราคาเนาะ อืม แต่ก็ถ้าดูจากไส้ที่เห็นในวันนี้เนี่ย โอ้โห พอขึ้นไปเนี่ย ก็เจอแรงขายใส่แล้วจนราคาปิดลงมาโซนล่างเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่า เอ่อ ไปหรือผ่านเนี่ยนะครับ แถวโซน สามจุดเจ็ดสี่ เนี่ยไม่ง่ายนะครับ ผ่านตัวเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันเนี่ยไม่ง่ายนะครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี ดังนั้นนะครับ ถามว่ากรณีที่แบบว่ายังไม่มีของเลย เอ ดับเบิลยู ซี นี่ควรเอาไง ควรเข้าแถวนี้เลยไหม ผมคิดว่าไม่ นะ ผมคิดว่าไม่ ผมมองว่าอาจจะต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว แพทเทิร์น เอ ดับเบิลยู ซี ผมยังมองว่าก็แอบแอบเป็น sideway อยู่ในกรอบแบบนี้นะ เนี่ย อยู่ในกรอบเนี้ย ไม่ได้ไปไหน นะครับ ถ้าจะเล่นเนี่ยอาจจะต้องรอแบบลงซื้อขึ้นขายมากกว่า นะครับ ลงมาแถวโซนล่างนะครับ ต่ำกว่า สามจุดห้า นะครับ อะไรเงี้ย ค่อยซื้อ แล้วค่อยไปขายแถวโซน สามจุดหก นะครับ แถวตรงเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน อะไรแบบนี้มากกว่าสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ไม่ได้เป็นภาพของการกลับตัวหวัง run trend สักเท่าไหร่ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าไปดูดีๆกลุ่มพวก เอ่อ อะไรนะ ท่องเที่ยว นะครับ ก็ low season นะครับ มักเป็น quarter สอง สามนะ อ่านี่ก็เป็นเหตุผลประกอบประกอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับ ถ้ามาดูในส่วนของ บี บี แอล บี บี แอล เนี่ยเอ่อ ก็ จะเห็นว่าราคานะครับ มีการฟื้นตัวขึ้นมาจนล่าสุดเนี่ยสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันได้ นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่กลับขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันได้ถามว่ามันเป็นเรื่องแปลกไหมจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมากนะเพราะว่ารอบก่อนๆเนี่ยก็เคย test แถว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันได้ตั้งหลายครั้งแล้ว รอบนี้ก็ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ขึ้นมานะครับแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าพอ test ขึ้นมาแถวเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันได้เนี่ยสำหรับ บี บี แอล นะครับมักจะไม่ผ่านเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะในความหมายก็คือถ้าเราเข้าแถวนี้จะมี upside อยู่ประมาณสัก ห้า บาท ทางกลับกัน downside เนี่ยก็คือตรงแถวโซน low เดิมอ่ะก็ประมาณแถวโซน ห้า บาทถึง หก บาทนั่นแหละ ดังนั้น อาร์ อาร์ เนี่ยถ้าจะเข้าแถวนี้เลยสำหรับ บี บี แอล ไม่คุ้มนะ บวกกับนะในช่วง week ปลาย week นี้ก็เริ่มจะมีการประกาศผลประกอบการหุ้นกลุ่มธนาคารมาแล้ว ตัวแรกก็เป็น Tisco เช่นเคย นะดังนั้นพอเป็น Tisco แบบเช่นเคยเนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าแบบแนวโน้มของหุ้นกลุ่มแบงก์เป็นไงนะถ้า Tisco ออกมาไม่ดี มีโอกาสสูงนะที่แบบทั้งกลุ่มเนี่ยก็ก็จะออกมาในโทนที่แบบไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ด้วย แล้วมันจะเป็น sentiment เชิงลบต่อหุ้นกลุ่มธนาคารได้ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มกลุ่มธนาคารเนี่ยผมค่อนข้างที่อยากจะแนะนำในเชิงที่ว่าเอ่อค่อยไปเล่นเก็งกำไรนะครับหลังงบออกดีกว่า นะเพราะว่า ตัว sector ธนาคารก็ดูแบบภาพไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ในเชิงของพื้นฐาน นะในวิววิวของ analyst ที่เขาแบบดูกันดูกันมานะครับในช่วงนี้เนาะ ถัดไปเป็น คอม เซเว่น นะ คอม เซเว่น นี่ชัดเจนมาก ขึ้นมา test แถวตัวเส้นอ๋อเอานี้ออกก่อน แถวเส้นเกือบเกือบ อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่ก็ยังไม่ผ่านนะรอบที่แล้วรอบที่แล้วก็ขึ้นมานะ แต่ยังไม่ถึงขนาดนี้ รอบนี้ขึ้นมาได้ค่อนข้างดี ระดับหนึ่งเลย แต่เราก็ยังไม่ผ่าน ถามว่าทำไมยังไม่ผ่าน ส่วนหนึ่งนะครับ อาร์ เอส ไอ มันก็ overbought แล้วด้วยอ่ะจะแบบ เบรกเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เลยในจังหวะที่ อาร์ เอส ไอ overbought อยู่เนี่ยก็ก็ดูแบบเกินไป ก็จะขึ้นแรงไปหน่อยนะครับ ดังนั้นสำหรับ คอม เซเว่น เองเนี่ยมันน่าจะมีจังหวะที่แบบ ย่อ pull back มาก่อนนะครับก่อนที่จะไปต่อ อะไรอย่างนี้มากกว่า ดังนั้นในระยะสั้นสำหรับ คอม เซเว่น เนี่ยผมมอง ว่าราคาเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นภาพของการพักตัวลงมานะครับ เข้าหาแนวรับที่ สิบเก้า บาทกับ สิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์ นะ แล้วก็พอลงมาแถวสองโซนนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับในการ ซื้อนะครับสำหรับคนที่แบบไม่มีของ แล้วก็หวังว่ามันจะ pull back แล้วก็กลับไปอีกรอบหนึ่ง นะครับโดยจังหวะซื้อจริงๆพวกเนี้ยมันก็ต้องแบบรอดูดีๆด้วยนะว่าแบบ ลงมา test เสร็จอ่าเสร็จแล้วเนี่ย มันเริ่มฟอร์มตัวได้เปล่า มันเริ่มทำการแบบยืนได้หรือเปล่านะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเห็นราคาไหลลงมาแล้วก็ซื้อเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถัดไปเป็นในส่วนของ ซี พี โอ สำหรับ ซี พี โอ เนี่ยในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มเป็นภาพของการแกว่งออกข้าง นะ ราคาลงมาแถวโซน ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ไม่หลุดขึ้นไปแถวโซน หกสิบ หกสิบเอ็ด ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ถ้าถ้าหากเข้าไปอยู่แถวโซนนี้จริงๆแล้วก็ อาร์ อาร์ ไม่ได้ดีเท่าไหร่ สิ่งที่กำลังลุ้นนะสำหรับ ซี พี โอ ตอนนี้คือลุ้นให้เกิด Golden Cross นะครับ คือตัวเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ผ่านเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันให้ได้ ตัว ยี่สิบ ผ่าน สองร้อย วันให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้นะครับเส้นสองเส้นเนี่ยนะครับมันห่างกันไม่เยอะแล้ว ถ้ามันสามารถตัดขึ้นไปนะครับ ตัดสามารถตัดแล้วก็ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้เนี่ย มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ เป็นสัญญาณที่บอกนะฮะว่าตัว ซี พี โอ เนี่ยก็น่าจะกลับมาเป็น up trend ได้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แล้วถ้าดูจากรูปแบบของราคาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นภาพของการแกว่งออกข้างซะมากกว่า ดังนั้นถ้าหากใครไม่มีของเนี่ยผมแนะนำ wait and see ไปก่อน มีของอยู่แล้วก็รู้ไว้แล้วกันว่าต่ำกว่า ห้าสิบสาม บาทเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ซี พี Extra เนี่ยก็จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะฟื้นตัวได้ดี จะเห็นว่า ราคาเนี่ยนะครับมีการทำโล เดี๋ยวตีเดี๋ยวจุดตรงนี้ให้แป๊บนึงนะ อ่ะ นี่ แล้วก็มีการ ทำ new low นะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ทำ new low ตามด้วยนะ อาร์ เอส ไอ มีการยก low หรือคือมีสัญญาณตัวของ bullish divergence นะครับพอเกิด bullish divergence แล้วเนี่ยโดยทั่วไปเราก็คาดหวังถึงการ rebound ขึ้นไป นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปผมก็จะคาดหวังถึงการ rebound แบบว่าไปหาเส้นตัวของ ยี่สิบ วัน ห้าสิบ วันอะไรอย่างเงี้ยคาดหวังได้ นะครับ แต่พอถึงตรงเนี้ยนะครับ ราคามันขึ้นมาถึงระดับ สามสิบ บาทแล้วก็เข้าใกล้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันแล้วเนี่ย ผมไม่ได้มองนะฮะในภาพของการเทรดแบบ bullish divergence นะครับ หรือการแบบกลับตัว สั้นๆแบบนั้นละ ก็ต้อง เรียกว่ามารอดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัว ซี พี Extra ว่าราคาสามารถเบรกตรง สามสิบจุด เจ็ดห้า ได้หรือเปล่า หากเบรกได้นะครับ แล้วก็ยืนได้ในรอบนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แต่ถ้าดูจากรอบก่อนก็คงไม่ง่ายเหมือนกัน เพราะว่ารอบก่อนนี่ พอเบรกได้เนี่ยก็ดูยุ่งเหยิงพอสมควรนะ นะครับ อืม ไม่ใช่แบบว่าเบรกได้ปุ๊บไล่เลยอย่างเงี้ย ก็คงไม่ใช่สำหรับตัวพฤติกรรมของเขา ก็เห็นว่าแบบเบรกได้มีขึ้นขึ้นลงลงก่อนนะครับ ตอนนั้นเบรกได้เสร็จเนี่ยสำหรับผมผมมอง ซี พี Extra ต้องรอแบบ pull back ลงมาก่อน รอย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปเทรดอีกรอบหนึ่ง นะนะครับ แนวต้านมองเป็น สามสิบสามจุดห้า สามสิบห้า นะครับ แนวรับเนี่ยผมมองแถวโยโซน ยี่สิบแปด บาท จุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับ ซี พี Extra อี เอ นะครับ ก็ยังคงเป็นภาพของการ นิ่งๆ นะ นิ่งๆ อย่างเงี้ย <coughs> เนี่ย ราคาดูแบบนิ่งๆ นะครับ อยู่ในกรอบ ใหญ่หน่อย แถวโซนสัก สิบเอ็ด บาทถึง สิบสี่ บาทนะครับ ไม่ไปไหน ถ้าดูอีกโซนหนึ่งก็เป็นแนวรับอีกโซนหนึ่งคือ สิบสอง บาท เนาะ ตอนนี้ก็สำหรับผมสำหรับ อี เอ เนี่ยก็ต้องมาลุ้นปิดแก็ปให้ได้อย่างเดียว ปิดแก็ปคือแถวโซน สิบห้า บาท หรือถ้าดูในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย อาจจะเป็น สิบสี่ บาท หกสิบ สตางค์ได้เหมือนกัน นะ ถามว่า อี เอ ตอนนี้จะเล่นยังไง ก็ต้องเล่นแบบว่าลุ้นให้ราคามันเบรกตรงโซน สิบสี่ บาทให้ได้แล้ว follow buy ไปเนี่ยปิดแก็ปขึ้นไปโซน สิบห้า บาท ถ้ายังไม่ได้เป็นภาพอย่างนั้นก็ wait and see ไปก่อน ตอนนี้จริงอยู่ว่า อี เอ เนี่ยมันจบแล้ว จบในภาพที่เป็น downtrend เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า อี เอ เนี่ย ตอนนี้มันยืนได้ในระดับหนึ่งแล้ว เริ่ม เป็นภาพ sideway แทน คือมันไม่ได้หมายความว่าแบบพอจบเป็น downtrend เนี่ย มันจะกลับตัวเป็น V shape เลย อันนี้ จบ downtrend เสร็จชัดเจนเลยว่า sideway ออกข้างก่อน แต่พอออกข้างเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นต่อได้ไหมอ่ะ มัน มันต้องมีประเด็นอะไรมา support ให้มันขึ้นต่อ นะครับสำหรับ อี เอ ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ K-Bank อันนี้ก็เป็นอีก กลุ่มหนึ่งอ่ะธนาคารอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ เอ่อ ดูแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่พอตัว แข็งพอตัวเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่ แต่ถามว่าขึ้นได้ไหมก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ เห็นว่า year to date เนี่ยลบไปแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ หน่อยๆ เมื่อเทียบกับเซ็ตที่ลบ ไปแบบจะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง เออ ก็ดูดูแข็งกว่าตลาด แต่พอราคาอยู่ตรงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์เนี่ย มันเป็นโซนที่ผมรู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากเข้าเท่าไหร่ ราคาอยู่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีความได้เปรียบสักเท่าไหร่ นะไม่ค่อยมีความได้เปรียบสักเท่าไหร่ ถ้าดูในเชิงของเทคนิคก็เห็นเลยว่าอยู่กลางกรอบ บวกกับต้องมานั่งลุ้นตัวของผลประกอบการ ที่จะประกาศในวีคหน้าอีกนะสำหรับตัว KBank เนี่ย ก็ wait and see ไปก่อน นะครับรองบออกแล้วค่อยค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะสำหรับ KBank Master นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูน่าสนใจ ราคาก็สามารถกลับขึ้นมา ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้ นะครับแล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ และ ห้าสิบ เนี่ยก็สามารถยืนเหนือ สองร้อย ได้ ก็เป็นภาพที่ดีนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้ห่างกับตัวเส้น อี เอ็ม เอ เท่าไหร่ด้วย เข้าแถวนี้ไม่ได้เข้าช้าไป นะดังนั้นสำหรับ Master เนี่ยผมค่อนข้างที่จะมองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เข้าได้นะครับแล้วก็อาจจะวาง cut loss แถวโซน ห้าสิบแปด บาทนะครับ ที พี เนี่ยก็มองแถวโซน หกสิบสามบาทสิบห้า นะครับ หกสิบหก นะครับสำหรับตัว Master มินอ่า เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ quarter สองมันจะเป็นแบบ ภาพที่แบบไม่ค่อยดีแล้วกันนะครับของหุ้นกลุ่มกลุ่มท่องเที่ยว นะครับรวมถึงมินด้วย ล่าสุดเนี่ยราคาก็ ลงมา ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะฮะในส่วนของ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เองก็ตัดตัวเส้นสองร้อยลงมา ซึ่งมันค่อนข้างที่เป็นภาพที่ชัดเจนเลยว่าเฮ้ย เขาอะกำลังที่จะปรับตัวลงอยู่ นะสำหรับมินนะเป็นภาพที่ดูไม่ค่อยดี เรามองแนวรับสำหรับมินเนี่ยก็อยู่แถวโซนสัก ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แนวต้านเป็นโซนสามสิบเอ็ดบาท นะครับ <coughs> ถัดไปนี้ก็เป็นในส่วนของสามารถนะ เอส เอ วี volume ของสามารถเนี่ย ปีนี้ค่อนข้าง perform ได้ดีมาก นะครับ เอ่อเป็น uptrend ชัดเจนนะครับราคาก็สามารถยืนเหนือได้ทั้งเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับแล้วก็ยี่สิบ แต่การที่ราคามันค่อนข้างที่ฉีกตัวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ มาเยอะๆเนี่ย สุดท้ายมันจะตามมาด้วยภาพของการพัก พักฐานลงมา ดังนั้นตอนนี้สำหรับ เอส เอ วี เนี่ยผมมองว่าเป็นภาพของการ แบบรอย่อแล้วค่อยไปเล่นมากกว่า ไม่ใช่ว่าไล่ราคาตรงนี้ ซึ่งจุดย่อที่ผมมองนะคือแถวโซนเส้น อี เอ็ม เอ สักอย่างน้อยๆคือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน นะคือแถวโซนยี่สิบสองบาทหกสิบสตางค์ ตรงเนี้ยต้องลงมา เพราะว่าถ้าดูจากรอบก่อน ลงมาตรงแถวแตะเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ รอบนี้ลงมาแตะเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ด้วยซ้ำนะครับรอบนี้ก็ลงมาแตะเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ด้วยซ้ำ นะหรืออย่างรอบตรงเนี้ยก็แถวแถวโซนยี่สิบกับห้าสิบอะนะครับอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆผมคิดว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ไม่ควร ไม่ควรไล่นะตรงราคานี้ ควรรอรอย่อนะซื้อเมื่อย่อ เทรนดูดีนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าซื้อได้ทุกราคาเนาะอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่อยาก บอกทุกคนนะครับว่าเอ้ย เป็น uptrend ก็จริง ราคาทำ all time high ก็จริงอ่ะมันน่าไล่นะ แต่ก็ต้องรอจังหวะดีๆด้วยนะครับ รอย่อด้วยแล้วค่อยเข้า สุดท้ายเป็นในส่วนของ เอส เอช อาร์ สำหรับ เอส เอช อาร์ เนี่ย เราจะเห็นว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ จอทำ อ่า new low นะไม่ใช่ all time low นะ ตอนช่วงโควิดต่ำกว่านี้นะครับ แต่นี่เรียกว่า new low นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เอส เอช อาร์ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบโรงแรมในประเทศ อ่าแล้วก็มีมาลดีฟนะครับ ซึ่งในประเทศกับมาลดีฟของเขา quarter สองค่อนข้างที่ low season นะเนาะ ดังนั้นไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ เดือนนี้นะครับจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีของ เอส เอช อาร์ เป็นเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นประจำเลยนะ เอส เอช อาร์ ตอนเดือนเจ็ดเนี่ย มักจะเป็นจุดที่แบบต่ำสุดของเขาอ่า <coughs> ดังนั้นก็ยังค่อนข้างที่ชัดเจนว่า เอส เอช อาร์ ตอนนี้เป็น downtrend อยู่นะครับ ราคาเทรดต่ำกว่าทางเส้น ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย นะครับ แล้วก็ทุกเส้นตัดลงหมดเลยเนาะ อาร์ เอส ไอ ก็กำลังหักหัวลงมา ดังนั้นสำหรับ เอส เอช อาร์ ก็ยังคงเป็นภาพ ปรับตัวเองต่อเนื่องนะครับ ไม่มีของก็ wait and see ไปนะครับ มีของอยู่แล้ว รู้ไว้นะครับว่าหลุด low เดิมนะครับบาท เก้าสิบหก สตางค์นะครับ เป็นจุด cut loss ของคุณนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะอัปเดตมุมมองนะครับ ตลาดนะครับ แล้วก็หุ้นกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Stock Direction ด้วยนะครับ วันนี้คงต้องขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ